เต็มเต็ม เดี๋ยวเราจะปิดนี้ไว้เราจะปิดนี้ไว้ครับ
เบาครับมันใหญ่แต่มันเบามันไม่หนัก
เราเป็นคนจับอันนี้ไว้ครับผม
จะนอนไปไหมนี่
ตั้งได้พี่
ตั้งดีกว่า
ตั้งดีกว่าพี่
ตั้งมันจะตั้งได้เหรอ
ตั้งดีกว่าตั้งดีกว่า
ตั้ง
ผลรอบที่3นะคะ
โอ้ ยโอ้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 ย
หิว
หิว
อิ่มแล้ว
เดี๋ยว
ใจเย็นๆวัยรุ่น
โอ้ยของแท้ของแท้
ตู้แบบนี้แหละมันเบา
มันเบามากเลยใช่ของแท้ของแท้ของแท้
ตู้ไม้
เพราะว่าคือไม้มันหนักเลยแหละไม่เอาหนัก
ตู้นะขนย้ายตู้แล้วพี่น้อง
มีอะไรจะใส่ไปอีกไหมตู้อีกหลังหนึ่งไหม
เตียงอ่ะ
เตียงเตียง
ตู้นี้ใช่ของเราไหม
ที่นอนเตียง ตู้นี้ไม่ใช่
อ๋อตู้นี้ไม่ใช่
ตู้นี้เอาโต๊ะนี้ละ
มีแต่โต๊ะนี่ใช่ อันนี้พี่อุ้มทำมาให้
ตั้งใจทำ
ทำให้
ใช่
เฉยๆแต่ว่าเขาจะไม่ทำให้ใครอีกแล้ว
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว
เขาไม่อยู่หรือจะให้เขามาทำให้แอน
ยังดียังแข็งแรงอยู่เลยนะ
แข็งแรงอยู่ครับ
ไม้พี่อุ้มเหรอ ไม่เห็นเหรอตู้กับข้าวหลังบ้านค่อยนั่นน่ะ
ถ้าพี่อนุวัฒน์จะทิ้งก็เดี๋ยวไม่ได้รับนะ
ว้ายเขาไม่ได้ทิ้ง
เขาให้มามันไม่ใช่นั่นนะ เขาไม่รักเขาไม่ให้นะเขาให้เพราะความรัก
ไม้ยังดีอยู่เลยนะ
ดี
ถ้าเอาขึ้นนะต้องเอาหลังชนนะเอา
ว่าเดี๋ยว
ยังดีแล้วก็ยังแข็งแรงมากๆเลยนะ
หน้าชนกระจกแตก ใช่ไหม พูดถึงอ่ะต้องเอาหน้าออกไปนี่
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเอาขึ้นเดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้น
ถ้าไม่งั้นกระจกไอ้ตู้มันจะแตก
อันนี้เดี๋ยวไปใส่ขนมก็ได้
เออ
เนี่ย
อันนี้ใส่
อันนี้เดี๋ยวเอาเตียงก่อนไหม
เตียงนี่ อันนี้เอาเตียงดีกว่า
เตียงต้องถอดใช่ไหม
ไป
ถอดดิเตียงมันถอดยกออกยกออกมันไม่ได้ขันน็อตนี่
เห
อ๋อมันต้องขัน
ขันน็อต
รอ
น็อตมันเป็นชิ้นๆธรรมดา
หรือเปล่าวะ
ไม่มันต้องมีด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้แล้วก็
ไปดูดิไปดูดิ
ไปใจเย็นฉ่ำเลย
ไปเข้าห้องเข้าห้องกันเข้าห้องแล้ว
แอร์เย็นออกมาเลย
นี้ด้วยโต๊ะนี้ก็ไปอันนี้วาง
เหลือเตียงนอนนะเอเย็นฉ่ำเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เปิดเข้าไปเย็นมาก
ยังไงก็ได้อยากนอนไหม
ที่ไม่เคยร้อนเลย
ไปเดี๋ยวเข้าไปก่อน
ไม่ เราไม่ได้นอนห้องแอร์เราขออนุญาตไปนั่งในห้องแอร์ก่อน
นั่งได้เหรอ
เอาโทรศัพท์ไปพี่อนุวัฒน์ผมไม่มีความลับอะไร
เดี๋ยวตั้งก่อน
ไม่มีความลับอะไร
พี่มีเงินที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงหรือเปล่า
โอ้ลองดูที่เผื่อหลง
เผื่อหลง
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ที่กล่องขาวๆเนี่ย
ตู้ขาวๆยกไปอันนั้น
อ๋อ
ไอ้ที่ปูยกลงเลยน่ะ
มี
คือเงินทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ไม่แน่นะหมอนขาดก็อย่าเอาไปทิ้งนะต้องจบ
เงินเป็นล้านเลยนี่ มีทองด้วยนะมีทองด้วยนั่นน่ะแต่ไม่บอก
ตบมือก่อนนะตบมือก่อนนะ
หมอนขาดที่เขาเอาไปขายน่ะ
โอ้ใต้เตียงเราต้องทองไว้
เห็นไหมคนที่รับซื้อของเก่าหมอนขาดเสื้อขาดน่ะเขาก็รับซื้อไปเนาะแล้วทีนี้เขาก็จะไปจกตู้ออกนะ
เออใช่
เจอห่อเงินห่อใหญ่เลย อุ้ยเพราะว่าคนแก่เขาซ่อนซุกซ่อนไงแล้วก็
เออเดี๋ยวว่านะ
แล้วอย่างนี้ก็เก็บหมอน
เพราะว่าหมอนก็ไม่เคยได้ซักสักทีนะ
แล้วต้องเก็บหมอนไปขาย
ปุ๊อันนี้ห่อนี้ไปเลยไหม ใช้นี่ห่อไปเลย
เดี๋ยวดูใต้เตียงดูใต้เตียงด้วยนะแกซ่อนไว้แกซ่อน
มีเสียมมีจอบมีมีดมี
ป้องกันตัวเองไงน่ะ
โอ้โหอย่าเลยอันนี้ดีกว่าปืนอีก
ป้องกันใช่ไหม
โอ้ยอย่านะไม่ได้ไม่อยากตัด
อ๋อ
นี่มีดที่เป็นมีดเห็นไหม
ไม่อยากตัดนะ
ฮะ
อันนี้เหมือนคาดอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เออเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
ของจริงของจริงของจริงนะของจริงนะ
โอ้
ยกขึ้น
เออ
โอ้
คุณอนุวัฒน์จะไปทำสวนที่ไหนเนี่ย
โอ้โห
เอ้า
เขาให้ไว้ในห้องเขาให้ไว้ในห้อง
คนเรา มันก็ต้องมีอาวุธเออ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
เออห้องคอยก็มีนะ
ดีนะคนโบราณเขาก็อย่างนี้แหละคนโบราณ
แล้วอันนี้พี่เอาไปด้วยไหมหรือว่าทิ้ง
เอาไปดิโอ้โห
คิดว่าจะทิ้งน้องไว้ที่นี่
เดี๋ยวใส่รถไปด้วยไปไหนที่นี่ติดไฟแดงติดไฟแดง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวถ่ายอยู่ใช่ไหม
โอ้เอาหิ้วแล้วหิ้วแล้วหิ้วแล้วสมบัติหิ้วแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เออ
วันนั้น
เดี๋ยวเอาเตียงก่อนเอาเตียงก่อน
กลับจากมุกดาหาร ทำไมเราไม่กลับจากมุกดาหารอ่ะ
อืม
พังโคลน
เดี๋ยวเราต้องถอยกล้องก่อนเดี๋ยว
มันทำถนนเหลือแคบๆใช่ไหม
อ่าใช่
โดนไหม
พอดี
อ่าแล้ว
โอ้โห มันหนักมากเลยมันไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
มีน้ำเต็มขวดเลยขวดใหญ่เททิ้ง
อืม อืม
เอาตรงนั้น
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ผมก็เคยทำอยู่กรุงเทพเป็นเรื่องปกติ
ใช่ต้องมีอุปกรณ์นะไม่ใช่ว่ามันจะนั่นนะ เออ มันต้องมีอุปกรณ์
เบาไหมกี่คน
น่าจะได้นะ
เบาไหม เบานิดเดียวหนักมาก
เออนิดเดียวไหม
อะไรก็จะมาหันกล้องให้ตัวเองไง
โอ้ปุ๊บไปคนเดียว ปุ๊บไปคนเดียวเลย
มันเบา
มันเบามันเบานะทุกคนมันเบามันเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวสิตั้งกล้องแป๊บหนึ่งแหมใจเย็นๆวัยรุ่น
สายเข้างานเข้าแล้ว
หนึ่ง
เอาเราตั้งไม่ได้ทางนี้
ใครติดต่อมาแล้วนะ
ไป โอ้โหเหมือนยกปุ้ยฝ้ายเลยเนาะ ต่อไปก็เตียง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 
เดี๋ยวต้องเอาเตียงใส่ก่อนสิ แล้วค่อยเอาเราขนตู้นะคะ แล้วก็ที่นอนนะคะ ขึ้นรถ ยังเหลืออีกเตียงนะคะ ก็ แล้วก็มาขนต้นไม้กันต่อนะคะ หลังจากที่ ขน
อ้อยเอาไป
ที่นอน มา เต็มรถ
อันนี้มีแต่ไม้แย่
เต็มคัน ไอ้นี่เอาไปได้ไหมเนี่ย
ฮะ
เสียดายเนาะ
อะไร จริงๆอ่ะ
ต้นมะนาวอ่ะ
ถ้าจะเอาอ่ะวงอ่ะ เอาง่ายๆดึงออกมันก็ออกแล้ว
เอาไง จริงดิ
จริงเพราะดินตักมาใส่มันแน่นๆไม่แน่นไม่หลวม
จริงเหรอ
แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆเอาไว้
เนี่ยพี่อนุวัฒน์เอาน้ำใส่ให้เปียกเอาน้ำใส่ให้เปียกแล้วก็ดึงขึ้นเลย ไม่ได้ยาก
ไม่ได้กระดิกเลย
พี่ไปได้นะคะ
แม่ดาสู้สู้
เดี๋ยวไปกวาดอารมณ์ไว้นี่แหละเดี๋ยวค่อยมาเก็บมาอีกรอบนะ
แล้วแข้งใหญ่นี่ล่ะ
มาเก็บด้วย
ทั้งวันละวันนี้นะ
แข้งใหญ่ละ
ใหญ่ก็ไป
ขนนะคะแม่ดาขนแม่ดามือปลูก
เพราะบ้านยัง Wi-Fi ยังไม่ได้ย้าย
แม่ดาต้องเอา อันนี้มันจะไม่ได้แม่ดาต้องเรียงอีกแล้ว
เก้าอี้เหรอ จับไม่เป็น
เอาอันนี้ก่อนเอาสายยางก่อน
ไม่ละบะ เต็มแล้วบะ
ยัง ใส่อะไรล่ะ
แม่ดากระเป๋านี่
เออกระเป๋าคอยทิมแล้วผู้เอ้ยเงินล้านนี่ได้หัน ไม่คอยแน่ เดี๋ยวไปคอยก็ให้หาอีกล่ะ
กระเป๋าเงินล้านนี่แม่
เออ ใช่ล่ะ
ต้นเงาะเหรอนะไปที่บ้าน ต้นเงาะเหรอ
กระเป๋าเงินล้าน
ต้นลิ้นจี่เหรอ โอ้โห้
โอ
ต้นลิ้นจี่เราก็ไม่เห็นนะเนี่ย
เขาตาหากินนะเขาเห็นลิ้นจี่ด้วย
มันกำลังเขียวเป็นกระพุ่มเลย ช็อตจ้าช็อต คลิปนี้นะคะ ก็เป็นรอบที่3นะคะก็ยังไม่หมดนะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็รถ3คัน4คันนะคะแต่ก็ยังขนไม่หมดเดี๋ยวก็มาเอาเตียงอีก1รอบนะคะ มาขนเอาเตียงอีกแล้วก็ เก็บนะคะ ส่วนเหลือต่างๆนะคะ รอบๆเก็บสายยงสายยาง นะคะ ยังเหลือแอร์แล้วก็ Wi-Fi ที่ต้องย้ายนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดต่างๆอีกหนึ่งรอบนะคะ ฝากเป็นกำลังใจรับชมคลิปให้ด้วยนะคะ ได้แล้วช็อตแล้ว ขนไป อันนี้ก็เอาขึ้นได้อยู่มั้งนี่
โอ้ยร้อนมากเลยนะ
ถังอะไรอ่ะ
อาหารอะไรอาหารแมว อาหารแมว
โอ้ยหมอลำ ขอคลิปช็อตหนึ่งคลิปจ้าวันนี้ยังไม่มีช็อตเลย
โอ้โห 30,000
หนีตามแฟนใหม่
เสร็จที่ไหนล่ะ พูดไปทั่ว
คลิปช็อตก็ต้องลงแบบนี้ให้คนดูเยอะๆผู้หนีตามแฟนใหม่
โอ้โห โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ